สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้มานามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ จะมานั่งพูดคุยกับมานานะคะ ถึงประสบการณ์ที่เขาจะต้องเจอกับพ่อแม่ที่เป็นนาร์ซิสซิสต์นะคะ แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาต่างๆ มากมายในชีวิตนะคะ แล้วเขามีวิธีแก้ปัญหาหรือสามารถทำให้ตัวเองหลุดออกจากปัญหาได้ยังไง วันนี้คุณเอนะคะ ผู้ซึ่งเป็นนามสมมุตินะ เราก็จะเรียกเขาอย่างนี้แล้วกันนะคะ เขาจะมาเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ชีวิตของเขาค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอ
สวัสดีครับมานาสวัสดีทุกคนครับ
ค่ะ
เออ
อยากจะแนะนำตัวก่อนไหมหรือว่า
คือเราจะคุยกันแบบว่าสบายๆเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าเราค่อนข้างสนิทกันเนาะเราคุยกันมาสักพักนึงแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้มานาก็จะคุยเหมือนกับคุยกับเพื่อนนะคะอย่าตกใจนะทำไมวันนี้มานาพูดแปลกๆนะคะ
อ่า ไม่มีสคริปต์ไม่มีสคริปต์
ใช่วันนี้ไม่มีสคริปต์ค่ะพูดสดเลยเอาคุณเออยากจะเล่าอะไรเล่ามาเลยค่ะ
เออ คือก่อนหน้าเนี้ยผมจะมีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งว่า คือไม่เข้าใจตัวเองไม่เข้าใจสิ่งแวดล้อมว่า เอ๊ะทำไมเรา ถึงต่างจากคนอื่นรู้สึกมันไม่เข้าใจคนอื่นหรือคนอื่นไม่เข้าใจเรา
อืม
หรือว่าบางทีเราทำในสิ่งที่คนอื่นชื่นชมเราว่าเอ้ยเราดีเราเก่ง หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ทำไมเรารู้สึกว่า เอ้ยเราทำไม่ดีพออ่ะทำยังไงมันก็ไม่ดีอ่ะ
อืม
ใครจะมาบอกเรายังไงเนี่ยว่าเราดียังไงเราเก่งยังไงเนี่ย เราก็จะมันคล้ายๆมีกำแพงเนาะว่า
ใช่
เขาอวยเรา เขาอวยเราเขาเป็นเพื่อนเราเขาอวยเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ในทางกลับกันเนี่ย คือมีความรู้สึกว่า เวลาคนเขาติเราเนี่ยแม้แต่เรื่องเล็กน้อยเรากลับรู้สึกว่า จริงใช่เราเป็นอย่างนั้นแหละ
อืม
มันคือ
ซึ่งเขาติอาจจะจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมแต่เราเชื่อเลยใช่ปะ
ถูกถูกเออแต่เรารู้สึกว่าเราตั้งหลักตัวเราเองก่อนว่าเรา ไม่ work อะเราไม่ดีอะเราไม่ดีพอกับอะไรสักอย่างเลย
อืม ขอ
ซึ่ง
ขัดแป๊บนึงที่ตะกี้คุณเอบอกว่า เหมือนเวลาใครชมแล้วเหมือนรับคำชมไม่ได้ซึ่งมันก็ตรงกับคลิปหนึ่งที่มานาพูดใช่ปะที่
ถูก
พูดถึงเรื่อง invalidation ว่าเรา
ถูก
invalidate ตัวเองเวลาคนอื่นชมเราก็จะคิดว่าไม่จริงหรอกเขาพูดมามันไม่ถูกหรอกเราไม่ดีจริงอย่างที่เขาพูดหรอกอะไรประมาณนี้โอเคต่อ
นะ ทีนี้เนี่ย มันค่อนข้างมีผลกับชีวิตประจำวันนะ มากๆเลย
อืม
คือมันไม่สามารถทำให้เราไป อยู่ในจุด success ได้หรือไม่ก็อยู่ได้แต่ไม่คงทน คือเรารู้สึกว่า ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอ่ะเรากลัวความสำเร็จ
อืม
ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะแต่คิดว่าเกี่ยวอ่ะเพราะว่าในหลายๆครั้งในชีวิตที่ไปถึงจุดพีคแล้วมันก็ ก็ปล่อยมือมัน
อืม
คือมันเหมือนกับเรากลัวที่จะไปต่อเราไม่มั่นใจ ซึ่งก่อนหน้านี้เราไม่เข้าใจหลายๆอย่างในชีวิตเลยแหละแล้วก็ ไปเจอคลิปมานาโดยบังเอิญ
อืม
ตอนนั้นรู้สึก subscribe ไม่ถึง5ดิ
ไม่ถึง
5 คนเองมั้ง คือเข้าไปดูแล้วแบบว่าเฮ้ยคลิปเลอค่าความรู้แบบว่า
แบบ <chuckles>
ดีมากๆอ่ะแต่ทำไมคนดูแบบคือเห็นจำนวน sub แล้วตกใจว่าทำไมคนดูแค่นี้เองก็เลยทักมาให้กำลังใจว่าแบบเฮ้ยคลิปคุณดีมากดีมากๆเลยแต่แบบว่า
อืม อืม ขอบคุณมาก อืม
เสียใจจังเลยอะทำไมคนสนใจแค่นี้เองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็เลยได้เริ่มคุยกัน
อืม
พอเริ่มคุยกันปุ๊บก็เลยแบบว่า ชื่นชมนะชื่นชมมานะเพราะว่า สักครู่นะครับแมวจะปวดแป๊บนึง
<chuckles>
โอเค
ขอบคุณก่อนขอบคุณค่ะสาธุที่ชม
โอเค มาละคือเรารู้สึกว่า ฟังคลิปมานาแล้วไอ้สิ่งที่เราไม่เข้าใจมาตลอดชีวิตเนี่ยมันเก็ตขึ้นมาเลยอะว่าเฮ้ย
อืม
ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวเรานี่หว่ามันเกิดจากคนรอบข้าง
อืม
แล้วเราก็เป็นหนักหนักมากหนักถึงขนาดที่ว่า10 กว่าปีแล้วนะก็คือเข้าไปตรวจที่ศรีธัญญาเลยเรารู้สึกว่าเรามีบางอย่างที่ไม่รู้ว่าผิดปกติหรือเปล่าแต่เรารู้สึกว่าเราผิดปกติอะเรานอยง่ายเราดิ่งง่ายเรา
อืม
สะเทือนใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆซะใหญ่โตเลย
คือเหมือนประมาณอารมณ์ไม่มั่นคงอะไรประมาณนี้เปล่า
ใช่
เออ
ก็เลยลองไปหาหมอ ปรากฏว่าไปปุ๊บคืออันนี้ จะบอกทุกคนเลยจะได้ เป็นความรู้กันนิดนึงจะได้ไม่ต้องกลัว
อ๋อโอเค
คือตอนนั้นเนี่ยเราใช้ชีวิตในสังคมปกติเพื่อนฝูงล้อมรอบมากมายไปอะไรใช้ชีวิตได้ดีอ่ะไม่มีปัญหาอะไรเลย
อืม
แต่เราอ่ะรู้กับตัวเราเองว่าข้างในเราอ่ะ มันไม่โอเค ก็เลยลองไปหาหมอดูพอไปเสร็จปุ๊บก็ผ่านขั้นตอนเขาก็จะมี เหมือนเขาเรียกอะไรสังคมสงเคราะห์
อะฮะ
มาทดสอบเรามาคุยกับเราก่อนให้เราทำแบบทดสอบอะไรประมาณเนี้ยเพื่อจะคัดกรองก่อนว่าเอ๊ะเราแค่เครียดเราแค่มีเรื่อง วิตกจริตไม่สบายใจหรือเราเป็นผู้ป่วยซึมเศร้า
อืม
ทีนี้พอทดสอบเสร็จปุ๊บ เคสของผมเนี่ยมันคือผู้ป่วยซึมเศร้าแบบเต็มเต็มเลยแหละเต็มข้อเลย
อืม
ก็เลยส่งไปพบคุณหมอ ทีนี้เมื่อ10 กว่าปีก่อนตอนนั้นเรื่องโรคซึมเศร้าเนี่ยยังไม่แพร่หลายอ่ะเป็นความรู้ที่แบบว่า
เออ
ยังไม่แพร่หลายเลยอ่ะหมอก็เลยถามว่าเอ๊ะทำไม นึกไงมาตรวจใครพามา
อืม
ก็เลยบอกว่าเปล่ามาเองคือเรารู้สึกของเราเองแล้วก็ ลองหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเข้าข่ายหรือเปล่าหมอก็ชมใหญ่เลยว่า มันมีไม่กี่คนหรอกนะที่แบบว่า
อืม
จะรู้สึกว่าเรากำลังป่วยเพราะว่าคนซึมเศร้าเนี่ยบางทีเราไม่รู้ตัวนะ
ใช
ยิ่งเมื่อ่ก่อนไม่มีคนพูดถึงเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเราป่วย
อืม
พอไปหาหมอปุ๊บตอนนั้นก็เลย ไปหาความรู้เพิ่มเรื่องโรคซึมเศร้าก็เลยรู้ว่า โอ้โห ผู้ป่วยซึมเศร้านี่เยอะมากเลยนะ
นี่คือที่ไทยใช่เปล่าที่หาข้อมูลเนี่ย
เยอะมาก ใช่ใช่ใช่
อืม
คือเยอะเลยแหละเพียงแต่ว่าระดับความเยอะเนี่ยก็จะคละกันระหว่าง เป็นมากเป็นน้อยเลเวลไหน
อืม
ทีนี้ พอตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความรู้ที่ควรจะถูกพูดถึงควรจะถูกเผยแพร่แต่ว่า ไม่มีคนพูดถึงจริงๆอ่ะคนก็ยังมองว่าผู้ป่วยซึมเศร้าเวลานั้นนะ
อืม
ผู้ป่วยซึมเศร้าเป็นคนบ้ามั้งเป็นคนเรียกร้องความสนใจสำออย
อืม
เล่น music อะไรอย่างเงี้ย
เออๆ
คือเป็นตุเป็นตะเลยแล้วกลายเป็นว่า คนที่ป่วยเนี่ยถึงรู้ตัวก็ไม่กล้าเปิดตัว
อืมกลัวคนว่ากลัวคนวิพากษ์วิจารณ์
ใช่คือกลายเป็นว่าก็ซุบซิบนินทาในแง่ไม่ดีเท่าไหร่ซึ่งถ้าเราไม่บอกเขา
อืม
เขาก็ไม่รู้หรอก
อืม
เราก็ใช้ชีวิตปกติอ่ะเพราะฉะนั้นก็เลยเลือกที่แบบว่าเราอยู่ของเราเฉยๆแต่ในใจรู้สึกแล้วว่า มันควรจะถูกสังคมพูดถึง คนที่ป่วยควรจะได้รับการรักษาควรจะ
อืม
ไปหาหมอควรจะได้รู้วิธีการดูแลตัวเองหรือคนรอบข้างจะได้รู้ว่าจะอยู่ร่วมกับคนป่วยยังไง
อืม
แต่ว่าตอนนั้นคือพอรู้จักซึมเศร้าแล้วเนี่ย มันก็ยัง ไม่จบอ่ะคือ รักษาแล้วอะไรก็แล้วก็เถอะ
อืม
กินยาซึ่งตามที่เขาพูดกันเนี่ยเขาบอกว่าการกินยา ช่วยได้ซึ่งก็ช่วยได้จริงแหละเพียงแต่ว่า มันไม่จบอ่ะมันไม่หายแบบขาดไปเลยอะไรเงี้ย
หมายถึงว่าถ้าเราหยุดยาเราจะกลับมาเป็นอีกหรือว่าอาการมันเป็นตอนที่เรายังกินยาอยู่เลย
คือตอนก็ ความรู้สึกตอนกินยาแล้วกันคือ นึกออกไหมว่ามันเหมือนกับ เบาบางลงแต่มันจะมีบางอย่างที่เติมเรามาตลอด
อืม
ตอนนั้นไม่เข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่เติมเราไม่ให้เรา หลุดสักทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จนมาทั้งจนมาเจอคลิปมานาซึ่งมันผ่านมาหลายปีมากเลยนะ
อา
จนมาเจอคลิปมานาเนี่ย หลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตแล้วก็มาเจอกับเนื้อหามานารู้สึกว่าไทม์ไลน์กับเนื้อหาทั้งหมด story ทั้งหมดมันคาบเกี่ยวกัน
อืม
มันทับซ้อนแล้วบางเรื่องเนี่ยมันเหมือนกับเอาเรื่องของเราไปพูดซึ่งจริงๆเนี่ย
ใช่
มาค้นพบเนี่ยแหละจากคลิปมานานี่แหละว่าอ๋อคนป่วยซึมเศร้าจำนวนมากเนี่ย เขามีต้นเหตุมาจากครอบครัว
อืม
ทีนี้ถ้าเรายังอยู่ในครอบครัวที่ มีพ่อแม่หรือคนรอบข้างเป็นนาร์ซิสซิสต์เนี่ย
อืม
เราไม่หายอ่ะ
อืม
คือเรากินยาไปมันเหมือนกับโอเคสมมุติเลยนะว่าหายจริงๆ แต่ว่าก็ยังโดนเติมมาตลอด
อืม
โดนเติมเชื้อลบเชื้อลบเชื้อลบใส่เรามาตลอด มันไม่สามารถหายได้
อืม
ที่ออกมาพูดวันนี้แหละคือที่เรามาคุยกันวันนี้คืออยากจะบอกให้สังคมเขาก็รู้รับรู้นิดนึงว่าอยากให้ตระหนักรู้ว่า
อา
นาร์ซิสซิสต์เนี่ย คือเป็นส่วนหนึ่งเลยนะส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเลยนะที่ให้กำเนิดผู้ป่วยซึมเศร้า เพราะทุกวันนี้
อืม
สังคมไทยยังไม่ค่อยรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนาร์ซิสซิสต์เท่าไหร่ นะในสังคมไทยนะเพราะว่าดูจากในคลิปมานาแล้วก็เคยคุยกันส่วนตัวเนี่ย เมืองนอกเขามีความรู้เรื่องนี้แพร่หลายมาก
ใช่
เมืองไทยกลับไม่ค่อยมี ด้วยความที่อยาก ให้คนอื่นได้ตระหนักรู้ไปด้วยให้ความสำคัญกับตรงนี้ได้ด้วยอ่ะคือไม่อยากให้อินอยู่กับ ปลายทางว่าเนี่ยคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่อยากให้ คิดต่อไปว่าเอ๊ะ ต้นเหตุของผู้ป่วยซึมเศร้าไม่ได้หมายความว่าทุกเคสนะคืออย่างเคสผมเนี่ย ลักษณะว่า เราเจอครอบครัวแบบนี้ปุ๊บเราแก้ไม่ได้เราหลุดไม่ได้เราอยากให้สังคมรู้ว่าจริงๆเนี่ย
อืม
สังคมไทยค่อนข้างเอื้อกับนาร์ซิสซิสต์มาก
ใช่
เอื้อด้วยความเชื่อวัฒนธรรมสังคมต่างๆทำให้
ใช่ ใช่โดยเฉพาะพ่อแม่คือพูดมาก่อนเลยว่าพ่อแม่เป็นผู้ประเสริฐเป็นพระในบ้านลูกห้ามเถียงพ่อแม่ลูกต้องทำตามที่พ่อแม่บอกทีนี้ถ้าพ่อแม่ดีก็ดีไปลูกก็จะทำตามในสิ่งที่ดีที่พ่อแม่บอกใช่ไหมสำหรับพ่อแม่ที่ดีแต่พอดีถ้าพ่อแม่เป็น
ถูก
narcissist อะ ใช่ไหม
ถูกแต่สังคมยังไม่รับรู้ไงว่าพ่อแม่ก็มีความเป็นนาร์ซิสต์เยอะหลายคนหลายหลายครอบครัว
ใช่
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเกิดกับคลิปมานาที่ส่วนตัวผมเป็นห่วงเคยคุยกันแหละว่า
ใช่
เอ๊ะเนื้อหาแบบนี้มันค่อนข้าง sensitive นะกับครอบครัวที่เขาดีแล้วเขาไม่เข้าใจ
ถูก
ว่า พ่อแม่ที่เป็น narcissist เนี่ย เขามี action ยังไงหรือเขามีผลกับการทำให้คนรอบข้างหรือคนในครอบครัวเนี่ยเป็นซึมเศร้ายังไงเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราไป พูดถึงพ่อแม่บุพการีไม่ดีไปอะไรอย่างเงี้ยจริงๆ
ใช่เพราะฉะนั้น
เราอยากให้
คลิปที่มานาพูดถึงพ่อแม่ที่เป็น narcissist มานาจะออกตัวแรงๆเลยว่าคนที่มาจากครอบครัวที่อบอุ่นจะไม่เข้าใจเพราะว่าเขานึกภาพไม่ออกไงว่าอะไรพ่อแม่ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอกับลูกคำตอบคือทำได้จริงๆแต่เขาไม่เห็นเพราะว่าพ่อแม่เขาไม่ได้เป็นอย่างนี้ไงเนาะ
ใช่ ใช่ แล้วก็ คนส่วนคนที่ประสบปัญหานี้อยู่ที่พ่อแม่เป็นจริงๆ
อืม
เขาก็จะมีความเชื่อครอบอยู่ว่า พ่อแม่รักลูกทุกคนรักลูกเท่ากันพ่อแม่รักลูกอย่างกับ ยอมตายแทนได้ยอมนู่นยอมนี่ยอมนั่นพ่อแม่ทำทุกอย่างเพื่อลูก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกห้ามพูดถึงพ่อแม่ไม่ดีห้ามว่าพ่อแม่พ่อแม่ผิดก็ต้องให้ผ่านไปพ่อแม่ไม่ดีกับเราไม่มีหรอกอะไรทั้งหลายทั้งปวงซึ่งบางทีพอเราจะพูดถึงลักษณะว่าเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆ คือถ้าศึกษามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยถ้าคนที่ดูคลิปมานาจะเข้าใจว่า พ่อแม่ก็เป็นคนก็ป่วยได้แหละ
ใช่
คือเขาก็เป็นอะไรอย่างนี้ได้เพียงแต่วันนี้สังคมไทยยังไม่ถูกพูดถึงเราถึงอยากจะมาพูดกันว่า
อืม
พ่อแม่ที่มีลักษณะแบบนี้มีนะซึ่งมันค่อนข้างเป็น toxic มาก
ใช่
ใช่ไหมกับคนรอบข้างอ่ะ ก็เลยต้องออกตัวกันทั้งมานาทั้งผมมาว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะไปลบหลู่อะไรทั้งนั้นนะแต่ว่า
ใช่
มันคือต้นเหตุของปัญหาที่ยังไม่ถูกพูดถึงจริงๆ แล้วพอเรามาศึกษาปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มรู้วิธีว่า
ใช่
มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราส่งผลยังไงกับเราแล้วเรามีทางออกยังไงคือวันนี้ผมกับมานาเนี่ยก็คิดว่าค้นพบทางออกในระดับหนึ่งเนาะ
อืม ใช่
โดยต่างคนต่างมีประสบการณ์ตัวเองแล้วก็ อยากจะมาพูดเพราะมานาจริงๆไม่ได้จำเป็นที่ต้องมานั่งทำคลิป YouTube ด้วยซ้ำหน้าที่การงานแต่ว่า เราแค่อยากให้ เป็นสิ่งที่แบบ เป็นความรู้ ว่ามันมีสิ่งนี้อยู่นะเราไม่อยากให้คนอื่น
อืม
ต้องมาทนทุกข์เหมือนเราเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีเหมือนเราหรือว่าเวลาเจอแล้วไม่มีทางออก
อืม ขอพูดสั้นๆกับว่าทางออกของมานาตอนนี้คือ go no contact แล้วก็ทางออกของคุณเอก็คือน่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะลืมชื่อ
ก็เหมือน
civil contact ใช่แล้ว civil contact ก็คือหมายถึงว่า เป็นคนตัดสินใจเองว่าเมื่อไหร่จะไปเจอพ่อแม่เจอในสถานการณ์ไหนมีใครอยู่ด้วยไม่มีใครอยู่ด้วยเจอครั้งหนึ่งนานแค่งานนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนกำหนด ประมาณนั้นคือแต่ไม่ใช่ว่าหายไปเลยของมานาคือ
ใช่
go no contact คือหายไปเลยตอนนี้นะ
ใช่ใช่
เออ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยคืออันนี้คือปลายทางของการแก้ปัญหาซึ่งมันเหมือนง่ายนะแต่ยากเหมือนยากแต่ก็ง่าย
มันต้องผ่าน ใช่มันต้องผ่านคิดว่านะหนึ่งคือต้องเข้าใจก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา ใช่ไหมที่ผ่านมาคือเกิดอะไรขึ้นเข้าใจตรงนี้ให้ได้ก่อนเข้าใจขั้นที่สองก็คือว่าเข้าใจว่าพ่อแม่เราไม่ปกติพ่อแม่เราป่วย
ใช่ ใช่
อาการป่วยเป็นยังไงแล้วทำไมเขาถึงมีคำพูดอย่างนี้มีพฤติกรรมแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็เข้าใจว่า สิ่งที่เขาทำกับเราอ่ะมันไม่โอเคใช่ไหมการที่เขาเป็นพ่อแม่ไม่ได้ให้สิทธิ์ที่จะทำร้ายลูกยังไงก็ได้
ใช่
ไม่ใช่พ่อแม่ไม่ใช่เจ้าของชีวิตลูก
แม่ผมถึงใช้คำว่าผู้ประสบภัยจากนาร์
เออ
ใช่ไหมผู้ประสบภัยจากนาร์ซิสซิสต์คือบางทีสังคมอ่ะยังไม่ได้เห็นคนกลุ่มนี้ไงว่า มันมีคนกลุ่มที่เป็นผู้ประสบภัยจากนาร์ซิสซิสต์จริงๆนะเยอะด้วย
อืม ใช่
แต่เรามองว่าเป็นลูกที่ต่อต้านพ่อแม่มั้งละก้าวร้าวหรือว่าไม่ได้ดั่งใจไม่ดีบ้างละอะไรบ้างละ
อืม
แต่จริงๆคืออยากให้เห็นอีกมุมหนึ่งว่าเนี่ยแหละคือกลุ่มผู้ประสบภัย
อืม